เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราจุงฝูงควายเข้าบ้าน
ประกาศประกาศชาวบ้านทุกคนเย็นนี้อย่าลืมไปดูการประกวดร้องเพลงที่ท้ายหมู่บ้านกันล่ะ
เบิกบานร้องเพลงรำวง เราชาวนาสุขสบาย
เราชาวนาอยู่กับควาย <coughs> เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไถ เราชาวนาอยู่กับ
ฮะ
สวัสดีหนุ่มน้อย ฉันเห็นแววในการเป็นนักร้องของเธอนะ เธอสนใจน้ำแร่สาลิกาของฉันไหมเล่า มันจะช่วยให้เสียงของเธอนะดีขึ้นนะ
ก็สนใจนะลุง แต่ว่าฉันไม่มีเงินเลยนะลุง
อืม อืม เอ๊ะนั่นไฟเจ้าใช่ไหม งั้นแลกกับไฟตัวนั้นละกัน เจ้าลองคิดดูนะ เอามาแลกกับน้ำแร่สาลิกาของฉันดีกว่าแล้วฉันเถอะ
ลาก่อนไอ้เบิ้ม
ไอ้จ้อย แล้วควายหายไปไหนล่ะ
ฉันเอาไปแลกกับน้ำแร่สาลิกามาแล้วจ้า
ฮะ ว่าไงนะไอ้จ้อย
โอ้ ย โอ้
ก็ผ่านกันไปแล้วกับหมายเลข4ต่อไปเตรียมพบกับหมายเลข5ไอ้จ้อยหลานตาเพิ่ม
เอ๊ะ
เราชาวนาอยู่กับควาย <coughs> พอหมดงานไถ เราจูงฝูงควายเข้าบ้าน พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จจากงานเบิกบานร้องเพลงลำวง เราชาวนาสุขสบายคืนค่ำ
สวัสดีหนุ่มน้อย เธอมีน้ำมูกเหรอ ลองน้ำแร่สาลิกาที่มันจะทำให้น้ำมูกของเธอนะหายไปนะ มีไข้ก็ลดไข้ได้นะ เจ็บคอหรือเปล่า น้ำแร่สาลิกาน่ะช่วยได้นะ
ว้าว
มีเงินไหมเล่าถ้าไม่มีอ่ะเอาของมาแลกก็ได้ สนใจหรือเปล่าล่ะ
ว้าว
สนใจอ่ะ มาดูของก่อนก็ได้ มาดิมาลองดู